สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ วันนี้มาฟัง Thai Thai Series กันกับเรื่องปลาหมอคางดำ ปลาหมอคางดำคืออะไรนะคะ มันเป็นข่าวที่ประเทศไทยอยู่ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เป็นข่าวดังเลย ที่ในกรุงเทพเนี่ยมีคลองคลองหนึ่ง จะมีปลาเยอะมาก แล้วชาวบ้านก็แห่กันไปจับปลา คำว่าแห่ แห่ก็คือคนจำนวนเยอะๆนะคะ รวมกลุ่มกัน แล้วก็เดินทางไปด้วยกัน อย่างเช่น แห่เทียน แห่บั้งไฟ แห่กันไปตลาด แห่กันไปจับปลา นะคะ เป็นคนกลุ่มเยอะๆ เข้าไปทำอะไรบางอย่างด้วยกัน แห่กันไปซื้อของวันนี้ที่ห้างลดราคา คนแห่กันเข้าห้างเยอะมาก ชาวบ้านก็แห่กันไปจับปลาในคลองนะคะ แล้วพบว่าโอ้มันมีเยอะมาก เยอะแบบที่เอามือจับได้นะคะ แล้วก็เลือกเอาเฉพาะตัวใหญ่ๆ ตัวที่เราต้องการ และเราก็พบว่าปลาที่เราเห็นเยอะๆเนี่ย ในแหล่งน้ำแหล่งเนี้ย มันเป็นปลาสายพันธุ์เดียว ก็คือเวลาที่มันมาอยู่ในแหล่งน้ำแล้ว มันจะกินปลาตัวอื่น มันเป็นปลาที่ทนมากๆ ปลาที่สู้ชีวิต ปลาที่ตายยากนะคะ ปลาหมอคางดำเนี่ยมันจะอยู่ได้ทั้งในน้ำจืด แต่ถ้าอยู่ในน้ำกร่อย ก็สามารถมีชีวิตรอดได้ ในน้ำทั่วไปที่เรากินที่เราดื่มที่เราใช้อาบอยู่คือน้ำจืด ในทะเลจะเป็นน้ำเค็ม ถ้าเราไปเที่ยวทะเล เราชิมน้ำ Riam เคยไปเที่ยวทะเลครั้งแรกนะ แล้วก็สงสัยว่าน้ำทะเลเค็มจริงหรือเปล่า ก็เลยแตะมาชิมนิดนึง เค็มจริงๆนะคะ เพราะว่าบ้านไม่มีทะเลนะ มหาสารคามบ้านเกิดของ Riam ไม่มีทะเล ไม่มีภูเขา ตอนไปทะเลครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ ไปชิมน้ำทะเล แล้วก็เอาน้ำทะเลแล้วก็ทรายเนี่ยใส่ขวดนะคะ กลับไปเก็บไว้ที่บ้านด้วยนะ น้ำทะเลเป็นน้ำเค็ม เวลาที่น้ำจืดนะคะ ฝนตกน้ำในแม่น้ำลำคลองที่เป็นน้ำจืด ไหลลงไปในทะเล ส่วนที่เป็นน้ำจืดและน้ำเค็มมารวมกัน มันจะมีความเค็มน้อยลง เราเรียกว่าน้ำกร่อย ปลาหมอคางดำสามารถใช้ชีวิตอยู่ทั้งในน้ำจืด หรือถ้าน้ำนั้นมีความเค็มขึ้นมาฉับพลัน ฉับพลันก็คือเร็ว เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิดขึ้นตอนนั้นทันทีนะคะ แบบที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้น เราไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรไว้ เราจะเรียกว่าฉับพลัน บางอย่างเกิดขึ้นฉับพลัน อย่างเช่น น้ำจืดที่มีความเค็มเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน น้ำท่วมฉับพลัน รถยนต์คันข้างหน้าเบรกฉับพลัน รถของผมเลยชนท้ายรถของเขา หรือหัวใจวายฉับพลัน ก็คือหัวใจหยุดเต้น หัวใจวายฉับพลัน หัวใจหยุดเต้นฉับพลัน ก็คือหัวใจหยุดเต้นไปในทันทีนะคะ แบบที่รวดเร็วมาก เกิดขึ้นณตอนนั้น แบบที่ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะคะ ปลาหมอคางดำเป็นปลาหมอที่ตายยาก อยู่ในน้ำจืดได้ดี อยู่ในน้ำกร่อยได้ ถ้าน้ำจืดเค็มขึ้นมาแบบฉับพลัน ก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าเกิดไปอยู่ในทะเลได้นะ จะเป็นสายพันธุ์ที่น่ากลัวมากนะคะ ปลาหมอชนิดนี้ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2553 เป็นปลาหมอที่แพร่กระจายอยู่ในบริเวณชายฝั่ง แพร่กระจายคืออยู่อีกที่หนึ่งและขยายออกไปเพิ่มมากขึ้นไปยังที่อื่นๆ ปลาสายพันธุ์นี้แพร่กระจายมากๆในชายฝั่งของแอฟริกา และคำว่าแพร่กระจายก็มาใช้กับพวกไวรัสหรือว่าเชื้อโรคก็ได้นะคะ เชื้อโรคแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เหมือนตอนที่มีโควิดเข้ามานะคะ ไวรัสแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว มีผู้ป่วยแพร่กระจายอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือจากที่นี่ขยายไปที่อื่นที่อื่นแล้วก็เยอะมากขึ้นนะคะ เป็นปลาหมอที่แพร่กระจายอยู่ในชายฝั่งแอฟริกาตะวันตกเฉียงเหนือ ในประเทศไนจีเรีย คาเมรูน เซเนกัล กานา และได้ถูกนำเข้าไปยังหลายๆประเทศด้วยนะคะ Riam คิดว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ถึกนะคะ คำว่าถึกก็คือมันมีความอดทน มันแข็งแรงนะคะ อย่างเช่นผู้หญิงที่สามารถยกอะไรหนักๆได้ สามารถทำงานที่ใช้แรงเยอะๆได้นะคะ เราก็จะพูดว่าถึก ทำไมเธอถึกแบบนี้ ทำไมลูกสาวบ้านนี้ถึกจัง ก็คือเป็นคนที่แข็งแรง สามารถทำงานแบบใช้แรงได้เยอะๆนะคะ ถ้าเกิดใช้คำว่าถึกกับปลาหมอคางดำนะ มันก็คือมันมีความอดทนอยู่ในน้ำจืด อยู่ในน้ำกร่อย และมันตายยากนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ตัวเมียตัวเล็กๆก็สามารถวางไข่ได้แล้ว สำหรับสัตว์เนี่ย วิธีบอกเพศของสัตว์นะ เราจะพูดว่าตัวผู้ ตัวเมีย หรือเพศผู้ เพศเมีย แต่ถ้าพูดถึงคนนะคะ เราจะพูดว่าผู้หญิง ผู้ชาย ถ้าเราใช้คำว่าตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราพูดออกไปในแบบที่เรารู้สึกว่าเขาเหมือนสัตว์นะคะ เพราะตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย เราใช้การแบ่งประเภทของสัตว์ ไม่ใช่คนนะคะ ปลาหมอคางดำตัวเมียนะคะ ตัวเล็กๆก็สามารถวางไข่ได้แล้ว หลังจากนั้นเวลาที่วางไข่แล้วเนี่ย ตัวผู้ก็จะอมไข่ไว้ในปาก เพื่อไม่ให้ปลาสายพันธุ์อื่น ปลาตัวอื่นๆ มากินไข่นะคะ มันยิ่งทำให้ไข่ของปลาสายพันธุ์นี้ปลอดภัยมากขึ้น อมไว้ในปากแบบเนี้ย เพื่อให้ลูกของตัวเองโตขึ้นมานะคะ ขึ้นแล้วค่อยออกไปใช้ชีวิตของตัวเอง ทำให้ปลาชนิดนี้แพร่พันธุ์ได้เยอะ เพราะว่ามันมีโอกาสรอดสูงนะคะ พ่อของเขาเนี่ยดูแลเขาอย่างดี ก่อนที่จะเป็นตัวแล้วก็ออกมา และเป็นปลาสายพันธุ์ที่กินปลาชนิดอื่นด้วย เขาจะกินทั้งพืชนะคะ พืชน้ำ กินกุ้ง กินเคย เคยเนี่ยจะดูคล้ายๆกุ้งนะ แต่มันจะเป็นตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็กินปลาชนิดอื่น กินปลาตัวเล็กๆนะคะ กินลูกปลาของชนิดอื่น ทำให้ปลาชนิดอื่นมีจำนวนน้อยลง สำหรับปลาหมอนะ สายพันธุ์ที่ Riam เคยเจอนะ มันเป็นปลาที่แข็งแรงมาก ในภาคอีสานเนี่ยก็มีปลาหมอในช่วงฤดูแล้ง ไม่มีน้ำนะ มันก็จะแห้งอยู่ในดิน เหมือนอยู่ในดินตัวแห้งๆ เหมือนมันตายไปแล้วนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกลงมา ปลาหมอมันก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง นี่เป็นเรื่องที่ Riam คิดว่า โอ้โห นี่ปลาชนิดนี้มันอดทนขนาดนี้นะคะ มันก็เลยแพร่กระจายไปอย่างมาก 1 โตเร็ว 2 อัตราการตายต่ำ เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยอมไข่ไว้ในปาก 2-3 สัปดาห์ จนลูกของตัวเองเนี่ยโตขึ้นมาบางทีก็ยังอยู่ในปากอยู่นะคะ อัตราการตายต่ำ และการตายโดยธรรมชาติแบบที่ขาดน้ำเนี่ยก็ตายยากด้วยนะคะ และมันมีผลกระทบเวลาที่ปลาชนิดเนี้ย อย่างเช่นเกิดน้ำท่วมใช่ไหมคะ เกิดน้ำท่วมและเราไม่รู้หรอกว่าปลามันไปได้ไกลแค่ไหน เวลาที่ฝนตกติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะ ปลาพวกนี้มันก็จะออกมาจากบ่อ แล้วมันก็ไหลไปตามน้ำดิ้น ดิ้นไปตามน้ำนะคะ Riam เคยเห็นบ้านป้าของ Riam เนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่สูงที่สุดของหมู่บ้านนะ และไม่ได้อยู่ใกล้ทุ่งนานะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้บ่อน้ำอะไรเลย แต่ฝนตกฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ แล้วก็เจอว่ามีปลามาดิ้นอยู่หน้าบ้าน ปลามันมาไกลมาก เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ปลาหมอคางดำที่นำเข้ามาจากประเทศอื่น แล้วก็เอามาขยายพันธุ์ เพราะว่ามันโตเร็วขยายพันธุ์เร็ว เอามาทำเป็นอาหารได้ เวลาที่มันหลุด ออกไปจากที่ที่ขังไว้เนี่ย แล้วไปอยู่ในบ่อปลาของชาวบ้าน ไปอยู่ในบ่อกุ้ง ของชาวบ้าน มันไปกินกุ้ง มันไปกินปลาสายพันธุ์อื่น ทำให้ในบ่อนั้นเนี่ย เวลาที่เอาปลาขึ้นมา อ้าว ฉันเลี้ยงกุ้ง แต่ทำไมในนี้มีแค่ปลาหมอคางดำ นะคะ เวลาที่มันหลุดเข้าไปในบ่อเนี่ย มันจะสร้างความเสียหายให้กับคนที่เขาเลี้ยงปลา หรือว่าเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงสัตว์อย่างอื่น เลี้ยงสัตว์สายพันธุ์อื่นนะคะ เพราะมันไปกินสัตว์สายพันธุ์อื่น และก็มีโอกาสที่สัตว์สายพันธุ์อื่นจะสูญพันธุ์ สูญพันธุ์ คำว่าศูนย์เนี่ย ไม่ใช่ศูนย์แบบศูนย์ตัวเลขศูนย์นะคะ คนละคำกัน ถ้าเราบอกว่า สูญพันธุ์ก็คือ ไม่มีตัวผู้ ไม่มีตัวเมียอีกแล้ว ไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้วนะคะ อย่างเช่น ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเมื่อ 66 ล้านปีก่อน ก็คือไม่มีไดโนเสาร์อีกแล้วนะคะ จะทำให้เป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กๆขึ้นมา ทำให้เป็นลูกไดโนเสาร์ขึ้นมาตอนนี้ก็ไม่มีอีกแล้ว เราจะพูดว่าสูญพันธุ์ มีสัตว์หลายๆชนิดหลายๆสายพันธุ์นะคะ ที่ตอนนี้ก็เริ่มสูญพันธุ์ เพราะว่าเรามีการฆ่า เรามีการเอามากินเป็นอาหาร และอาจจะด้วยสภาพแวดล้อมด้วยแหละ ที่ทำให้สัตว์เหล่านั้นไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้นะคะ เราก็จะเรียกว่าสูญพันธุ์ ทำให้ปลาหรือสัตว์น้ำชนิดอื่นนะคะ สูญพันธุ์ เวลาที่ปลาหมอคางดำเข้าไปอยู่ในแหล่งน้ำนั้นแล้ว กินสัตว์สายพันธุ์อื่น ทำให้บ่อน้ำนั้นมีแต่ปลาหมอคางดำเต็มไปหมดนะคะ ฆ่าก็ตายยาก อยู่ในน้ำจืดน้ำกร่อยก็อยู่ได้ ไข่ก็ดูแลไข่ตัวเองอย่างดี อัตราการตายของลูกตัวเองก็น้อยนะคะ แล้วเวลากินอาหารกินกุ้งเข้าไป ใช้เวลาย่อยอาหารแค่ 30 นาที จากนั้นก็หิวอีกแล้วนะคะ หิวเหมือนคนไทย ไม่ใช่ <laughs> จากนั้นก็หิวอีกแล้วไปกินอีกแล้ว เป็นปลาที่กินบ่อย หาอาหารได้อีก เพราะว่าย่อยได้เร็วมาก Riam คิดว่า Riam ลืมพูดอะไรบางอย่างไป ทำไมเขาถึงนำเข้าปลาหมอสายพันธุ์นี้เข้ามาในประเทศไทยนะคะ คนไทยเนี่ยเวลาจับปลาหมอมา ก็จะเอามาทำปลาหมอแดดเดียว แดดเดียวก็คือเอามาฆ่าให้ตาย แล้วก็ ใส่เครื่องปรุง แล้วก็เอาไปตากแดด ตากแดดแค่1ครั้งนะคะ แล้วก็เก็บไว้กินต่อ และปลาหมอนะคะ เราก็จับมาทำปลาร้าได้ แต่ปลาหมอสายพันธุ์ที่มีอยู่ใน Thai เนี่ย มันจะเป็นสายพันธุ์ที่ตัวเล็ก ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่เขานำเข้าปลาหมอคางดำเข้ามา เพราะมันตัวใหญ่มากกว่า และมันอดทนอ่ะ มันมีความอดทนและโตเร็ว และตัวใหญ่กว่า ทำให้เขานำเข้ามาเลี้ยง ตอนนี้ก็เลยมีคนออกมาให้ความรู้ว่าวิธีกำจัดหรือว่าวิธีฆ่าปลาหมอคางดำก่อนที่เราจะเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์น้ำสายพันธุ์อื่นนะคะ ก็จะมีการ ตากบ่อให้แห้ง ก็คือทำให้ดินแห้งมากที่สุด จนแน่ใจว่าปลาสายพันธุ์นั้นตายไปเรียบร้อยแล้ว หรือการใส่คลอรีนในน้ำเพื่อฆ่าปลาสายพันธุ์นี้และฆ่าไข่ปลาด้วย ไม่ให้ไข่ปลาสามารถโตขึ้นมาเป็นปลาหมอชนิดนี้ในบ่อนั้นได้อีก หรือเขาบอกว่าก็ใช้กากชาในการฆ่าปลานะคะ ไม่ให้มันโตขึ้นมาได้อีก เพื่อให้แน่ใจหลังจากนั้นก็ลองเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นไปสัก1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่มีปลาหมอคางดำในบ่อนั้นแล้วนะคะ เราก็ค่อยเลี้ยงสัตว์น้ำที่เราอยากจะเลี้ยง แบบ 100% ตอนนี้สิ่งที่เราช่วยกันก็คือลดปริมาณปลาหมอคางดำลง เพื่อไม่ให้สัตว์น้ำชนิดอื่นสูญพันธุ์ คนไทยก็มาคิดกันนะคะว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดี ฆ่าให้มันตายเอามันขึ้นมา แล้วก็เอาให้มันตากแดดตายนะคะ หรือว่า เราจะจับมันขึ้นมา แล้วก็มาทำเป็นน้ำปลาร้า ทำเป็นปลาร้ากินนะคะ บางคนก็ไปจับขึ้นมา แล้วก็ทำอาหารเมนูต่างๆ แล้วก็มาบอกคนอื่นว่าทำเมนูนี้อร่อยนะ ทำเมนูนี้อร่อย คืออะไรที่มันเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์นะ ที่เข้ามาในประเทศไทย และเรารู้สึกว่า มันมากเกินไปแล้วนะ เราจะทำอย่างไรดีนะคะ คำว่าเอเลี่ยนสปีชีส์ คำว่าสปีชีส์เนี่ยมาจากภาษาอังกฤษ เอเลี่ยนก็ภาษาอังกฤษเหมือนกันนะ ก็คือเป็นสัตว์ที่ไม่ได้มีอยู่ในท้องถิ่นนี้ มันมาจากที่อื่น และเอเลี่ยนสปีชีส์เราหมายถึงสัตว์ที่มาแล้วมาฆ่า สัตว์สายพันธุ์ที่มีอยู่ในพื้นที่นี้ อยู่ในแหล่งน้ำนี้ หรือว่าระบบนิเวศนี้นะคะ ระบบนิเวศก็คือทั้งน้ำทั้งป่า คือทุกอย่างที่รวมกันนะคะ เรารวมเป็นระบบนิเวศ สัตว์เอเลี่ยนสปีชีส์ก็จะมาทำลายระบบนิเวศ มาทำให้สัตว์สายพันธุ์อื่นที่มีอยู่ในท้องถิ่นสูญพันธุ์ไป คนไทยก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดี ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เจอมาเยอะแล้วนะ และสิ่งที่เราถามคำถามแรกเลยก็คือ สิ่งที่มันเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์เนี่ยมันสามารถกินได้ไหม มีอะไรบ้างที่เคยเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ตั๊กแตนปาทังก้า คนไทยก็ถามว่า มันกินได้ไหม ถ้ามันเยอะขนาดนี้ กินได้ค่ะ เราจับตั๊กแตนมาทอดจนช่วงหนึ่งเป็นสินค้าที่ขาดตลาดนะคะ จนตอนนี้เขาก็เลี้ยงตั๊กแตน <laughs> เมื่อก่อนมันมีเยอะนะ มีเยอะแล้วก็จับเยอะๆเนี่ยมาทอดกิน หลังจากนั้นขาดตลาด เพราะโอ้มันอร่อย คนไทยพบว่าแมลงทอด ตั๊กแตนทอดอร่อยนะ จนขาดตลาด จนตอนนี้เราเป็นการเลี้ยงนะคะ เลี้ยงเพื่อให้มันมีชีวิตรอดนะ เลี้ยงเพื่อเป็นธุรกิจ ทอดตั๊กแตนขาย และเอเลี่ยนสปีชีส์ที่เข้ามาอีกก็จะมีหอยเชอรี่ หอยเชอรี่มากัดต้นข้าว ทำให้ผลผลิตข้าวลดลง คนไทยก็ถามอีกว่า เอ๊ะ ไอหอยเชอรี่เนี่ยมันกินได้ไหม เราก็มาทำเป็นเมนูต่างๆนะคะ เอามาทำเป็นลาบหอยเชอรี่ เอาหอยเชอรี่มาใส่ส้มตำ ใส่ตำป่านะคะ หลังจากนั้นมาหอยเชอรี่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับคนไทยนะคะ แต่ก็สงสารน้องนะคะ สงสารน้องหอยเชอรี่นะคะ คนก็จับมากินนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นคิวของปลาหมอคางดำนะ ภาคกลางตอนนี้ก็แพร่ระบาดอย่างหนักนะคะ ก็เป็นปัญหาสำหรับคนที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาสายพันธุ์อื่น แต่คนอีสานเนี่ยก็รอเลยนะคะ คนอีสานก็ รอให้มันมาถึงภาคอีสานสิ เพราะว่าทางอีสานเนี่ยไม่ได้กลัวปลานะคะ เราพร้อมที่จะจับทำปลาร้าตลอดเวลา หรือเราคิดว่าโอ้ยิ่งปลาเยอะนะ ยิ่งทำปลาร้าได้เยอะ เรามีวิธีการจัดการนะ Riam ก็ไม่เคยห่วงกับอะไรที่มันเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์นะ ที่คนไทยสามารถกินได้นะ Riam เชื่อในความสามารถของคนไทย <laughs> แต่ตอนนี้ก็หลายคนก็อาจจะกังวลได้แหละ กังวลตรงที่ว่ามันเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอยู่นะ ตอนนี้ทั้งท่วมจากภาคเหนือนะ กำลังจะไหลลงมาที่ภาคอีสานลงมาเรื่อยๆ แล้ว Riam ก็เชื่อว่าแน่นอนว่ามันมาที่ภาคอีสานแน่นอน แต่ก็ยังเชื่ออยู่ค่ะว่าเราสามารถรับมือได้เกี่ยวกับปลาหมอคางดำนะคะ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่รับมือแล้วก็เร่งด่วนที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมในทางเชียงรายอ่ะรุนแรงมากเลยนะปีเนี้ย แล้ว Riam ก็ติดตามข่าวนะคะ ดูข่าวว่าทีมกู้ภัยนะคะ จากทั่วประเทศไปรวมตัวกันอยู่ที่เชียงราย ทีมจิตอาสาทั้งทีมจิตอาสา เจตสกี ทีมจิตอาสาจากที่ต่างๆนะคะ ไปรวมตัวกันที่นั่น เพื่อช่วยให้คนเชียงรายปลอดภัยนะคะ เราก็ส่งกำลังใจไปช่วยนะคะ ขอให้ ทุกๆคนที่ประสบภัยแล้วก็คนที่ไปช่วยผู้ประสบภัยเนี่ยทุกๆคนปลอดภัยนะคะ ความจริง Riam อยากพูดเรื่องนี้มานานแล้วนะคะ เวลาที่ Riam ออกไปข้างนอกบ้าน Riam ไปเจอนักเรียนที่เขาเล่นกีตาร์หาเงินเพื่อการศึกษานะ แล้วก็เจอคนที่เขาร้องเพลง เขาร้องเพลงอยู่ที่ตลาดแบบเนี้ย Riam รู้สึกดีนะ Riam รู้สึกดีที่ Riam สามารถช่วยเขาได้ ช่วยให้ทุนการศึกษา ช่วยบริจาคให้เขาได้ แล้วเวลาที่เกิดน้ำท่วมนะ Riam ดูข่าวน้ำท่วมนะ แล้ว Riam ก็มีความคิดหนึ่งอะที่ Riam คิดว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ ที่ Riam คิดกับตัวเองว่า ฉันเสียใจจังที่ฉันช่วยเขาได้แค่นี้อะไรแบบเนี้ย แต่หลังจากนั้นก็จัดการกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ จัดการกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็กลับมาคิดดูอีกครั้งว่า เราอยากจะช่วยคนอื่นนะ และก็เห็นอีกว่าถ้าเราสามารถมีเงิน แล้วก็ช่วยบริจาคให้คนอื่นได้เยอะมากกว่านี้ ถ้า Riam รู้สึกว่ามันไม่พอสักทีอ่ะ มันไม่พอแบบที่ ฉันอยากได้มากกว่านี้ มากกว่านี้ มากกว่านี้อ่ะ เมื่อไหร่ที่ Riam จะรู้สึกดีกับตัวเอง ก็เลยกลับมาคิดในอีกมุมหนึ่งว่า เราควรที่จะพอใจ กับสิ่งที่เรามีตอนนี้แล้วนะ ที่เราสามารถให้คนอื่นได้ ถ้าในอนาคตข้างหน้าเราอยากช่วยคนอื่นได้มากกว่านี้จริงๆ Riam เชื่อว่าแน่นอนว่า Riam สามารถทำได้ ก็เลยจัดการความรู้สึกของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า ได้เท่านี้ก็รู้สึกขอบคุณมากๆแล้ว และที่ Riam พูดถึงนะคะ พูดถึงการบริจาคอะไรทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าตอนที่ Riam บริจาคเงินนะ มันจะมีความรู้สึกหนึ่งก็คือว่า ฉันรู้สึกขอบคุณจังเลย ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณนักเรียน ขอบคุณที่มาดูคนที่มาดูช่องนี้ ขอบคุณคนที่เป็นผู้ติดตามนะคะ Riam เพิ่งได้รายได้จากช่อง YouTube เมื่อประมาณ ได้รายได้ประมาณ2ครั้งอะ ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นครั้งที่3นะคะ แล้วเวลาที่ Riam ทำบุญบริจาคให้ทุนการศึกษาคนอื่นแบบเนี้ย Riam รู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ว่า Riam นึกถึงทุกๆคน แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นเวลาที่ผ่านมานานแล้วนะ มันผ่านมานานแล้วมันก็ยังอยู่ มันก็ติดอยู่ที่นี่นะ ติดอยู่ตรงที่ Riam อยากพูดออกไป แต่ Riam กลัวว่าการสื่อสารของ Riam จะทำให้คนอื่นเข้าใจผิด ในวัฒนธรรมไทยเวลาที่เราไปช่วยคนอื่น เวลาที่เราบริจาคเงิน เราก็จะบอกคนอื่น แล้วเราก็ให้เขาได้อนุโมทนาบุญด้วย หรือว่าเวลาที่ไปทำบุญที่วัดมาไปถวายข้าวพระมานะคะ เราอาจจะถ่ายรูปหรือว่าบอกเพื่อนๆว่าฉันไปทำบุญมานะ ฉันเอาบุญมาฝาก แล้วเพื่อนเราก็จะบอกว่าสาธุ สาธุเนี่ยแปลว่าดีแล้ว ดีแล้ว คือเรารู้สึกยินดีกับสิ่งที่เพื่อนทำ ยินดีกับสิ่งที่คนรู้จักเราทำ และมากกว่านั้นเวลาที่เขาทำบุญ มีหลายๆคนก็พูดว่าขอให้ทุกๆคนร่วมอนุโมทนาบุญ ก็คือให้ทุกคนร่วมยินดีให้ ให้เหมือนกับคุณเนี่ยทำสิ่งนั้นด้วยตัวเอง ให้คุณรู้สึกดีเหมือนที่คุณให้เงินเขาด้วยตัวเอง ให้คุณรู้สึกดีเหมือนคุณบริจาคให้คนอื่นด้วยตัวคุณเองนะคะ อันนี้คือวัฒนธรรมของไทย เราจะยินดีเมื่อคนอื่นมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่ต้องการ บริจาคเงินให้กับคนที่ต้องการ หรือบริจาคอะไรก็ตามให้กับคนที่เขาลำบาก ณ ตอนนี้นะคะ Riam ก็ทำงานเพื่อดูแลตัวเอง แล้วก็คนในครอบครัวเป็นหลักอยู่แล้ว แต่ Riam ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะ คนที่เข้ามาสนับสนุน คนที่ support คนที่เห็นคุณค่าในงานของ Riam ในทุกๆด้านทุกๆอย่างนะคะ มันทำให้ Riam ได้มีโอกาสได้เป็นผู้ให้ แล้ว Riam ก็เคยพูดนะ Riam ก็ไม่แน่ใจว่าเคยพูดในช่อง Riam Thai หรือว่าใน comprehensible Thai นะ จำไม่ได้ว่าพูดไว้ที่ไหน ในวิดีโอไหนวิดีโอหนึ่งนะคะ ที่ Riam บอกว่า Riam มีความพอใจกับสิ่งต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะไม่มีมูลค่าอะไรสูงมาก อันนี้คิดเอาเองนะ แต่สูงมากหรือสูงน้อยกว่าใครเนี่ยแล้วแต่จะเปรียบเทียบ แต่สิ่งที่ทำให้ Riam ตัดสินใจที่จะรวย รวยในแบบแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ รวยในแบบของ Riam ก็คือมีรายได้ที่มากกว่าค่าใช้จ่ายที่ตัวเองต้องการในการใช้ชีวิตเนี่ย เพื่อที่จะเมื่อมีโอกาสที่จะให้คนอื่นเนี่ยเราสามารถทำได้ แบบที่ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังว่า เอ๊ะ ทำไมฉันไม่มีอันนี้ ทำไมฉันช่วยเขาไม่ได้นะคะ ที่ Riam พูดมาเนี่ย ความตั้งใจข้อแรกก็คือ Riam อยากจะให้ทุกๆคนเห็นแล้วก็รู้สึกยินดีร่วมกันในสิ่งที่คุณดูวิดีโอนี้ ส่วนหนึ่งคุณช่วยคนที่ Riam ยื่นมือไปช่วยเขา ผ่านมือของ Riam ที่ Riam ยื่นเข้าไปช่วยเขาเหมือนกัน และอีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วได้แรงบันดาลใจว่าชีวิตฉันก็โอเคอยู่แล้ว ชีวิตฉันก็ดีอยู่แล้ว แต่วันนี้ฉันอยากจะทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะไปไกลมากกว่าชีวิตที่ดูแลได้แค่ตัวเองคนเดียว เพื่อไปดูแล เพื่อไปแบ่งปันให้กับคนอื่นนะคะ ถ้ามันสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณได้ ทำให้คุณลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อคนอื่นและสังคมนะคะ นั่นก็คืออีกหนึ่งความตั้งใจของ Riam ที่พูดผ่านวิดีโอนี้เช่นกันนะคะ ใครที่อยากช่วยเหลือคนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ก็มีช่องทางการบริจาคมากมายนะคะ ไม่ต้องบริจาคผ่านช่องทางของ Riam นะคะ Riam จะบริจาคตามความพอใจของตัวเองนะคะ ว่าจะช่วยใคร หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งค่ะ เพิ่งคิดอะไรได้ ต้องพูดในวิดีโอนี้ด้วยนะ สำหรับคนที่ต้องการพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ และต้องการให้ Riam สามารถตรวจและแก้ไข คำภาษาไทยให้คุณด้วยนะคะ เวลาที่คุณพิมพ์มาเป็นประโยค แล้วคุณต้องการให้ Riam ดูซิว่าประโยคนี้ดีหรือเปล่า ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ให้ใส่รูปดาวนะคะ ใส่รูปดาวมาข้างหน้าด้วย ถ้าเกิด Riam เห็นรูปดาวนะคะ ให้เข้าใจตรงกันว่า Riam สามารถแก้ไขให้มันถูกต้องได้นะคะ ถ้าพิมพ์ปกติแบบไม่มีรูปดาว Riam จะถือว่าคุณพิมพ์มาอยากแสดงความคิดเห็น บางทีพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะคะ มันก็เป็นเรื่องปกติ บางครั้ง Riam ก็พิมพ์ผิด แล้วเราก็ไม่ต้องการใครมาตรวจอะไรนะคะ ก็ไม่ต้องใส่รูปดาวมา แต่ถ้าใครใส่รูปดาวมานะคะ ให้เข้าใจตรงกันว่า Riam จะตรวจดูและก็พิมพ์ความหมายที่มันสวยมากขึ้นกลับคืนไปให้คุณก่อนที่จะตอบคำถามอะไรบางอย่าง โอเคนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย